สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็พาทุกท่านมาดูการเก็บกู้ข้าวนะครับ ซึ่งในพื้นที่นี้นะครับไม่สามารถนำรถลงมาได้นะครับ แล้วก็ถ้าจะแบกไปก็ ไกลนะครับ ก็ต้องใช้วิธีการหาบนะครับ วิธีการหาบ เนี่ย ก็เตรียมไม้นะครับ วิธีการหาบก็เตรียมไม้แล้วก็เสียบมัดข้าวเข้าไป เสียบมัดข้าวเข้าไปนะครับ เป็นวิธีการเก็บกู้ข้าวตั้งแต่โบราณก็ทำแบบนี้นะครับ จนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ยังทำอยู่ วันนี้ครับผมก็ได้มา ช่วยนะครับ ช่วยเก็บกู้ข้าว น่าจะ ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงได้มั้ง <laughs> อีกหน่อยก็ค่ำแล้วเพิ่งมาถึงครับ อยู่ที่บ้านพ่อตานะครับ ก็เป็นการเก็บกู้โดยการหาบนะครับ ถ้าเป็นแบกไปเนี่ยก็คงจะปวดแขน แขนก็ล้านะครับ ก็มีบ้างนะครับ บางทีผมก็อาจจะได้แบกไป ทุ่งนาแถวนี้เป็นร่องน้ำนะครับ ส่วนข้าวของผมนะครับ ที่ทำการเก็บกู้ในวันก่อนนะครับ ก็คือ ตากเสร็จแล้ว ใส่กระสอบเรียบร้อยแล้วยังไม่ได้นับให้ดูนะครับ เดี๋ยววันหลังนะครับ จะทำคลิปให้ดูนะครับ เพราะว่าข้าวเนี่ยเอาเข้าไปที่บ้านละ ยังไม่ได้ ไปทำคลิปให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวว่างๆจะทำคลิปสรุปนะครับ ว่าปีนี้ได้เท่าไหร่นะครับ ก็พาทุกท่านมาดูบรรยากาศนะครับ ท้องไร่ท้องนานะครับ หลังจากการเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็ การเก็บกู้ข้าวนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ข้าวที่เก็บกู้ไปเนี่ยจะนำไป สีนะครับ ไปกองรวมกัน ที่ร้านนะครับ แล้วก็เตรียมสีนะครับ เกี่ยวเสร็จประมาณ3 วัน 2 วัน 3 วันขึ้นไปนะครับ ถึงจะทำการมัดได้นะครับ มัดแล้วก็ เก็บกู้นะครับทยอยเก็บกู้ เป็นการตากข้าวไปในตัวนะครับ แบบนี้คือสีเสร็จแล้วก็สามารถบรรจุกระสอบได้เลย ไม่จำเป็นต้องนำไปตากอีกนะครับ นะครับ มัดข้าว มัดข้าวก็ไม่ใช่เล็กๆนะครับ มัดใหญ่มากนะครับ แต่ก่อนก็ นำไปนวดนะครับ นำไปนวด โดยวิธีการ ตีฟาดหรือยังไงก็ แล้วแต่นะครับ เพราะว่าหลายๆพื้นที่อาจจะเรียกไม่เหมือนกันเนาะ แต่ที่เรียก ตรงๆก็คือการนวดข้าวนะครับ เนี่ย มัดข้าวขนาดนี้ครับ ขนาดของมัดข้าว ทุกวันนี้ขึ้นรถสีนะครับ ขึ้นรถสี ใช้รถสีข้าว รถสีข้าวนี่ก็จะได้เม็ดข้าวที่มีน้ำหนักนะครับ เม็ดข้าวที่มีน้ำหนัก ส่วนเม็ดข้าวรีบๆเนี่ยมันก็ปลิวออกไปหมดเหมาะสำหรับการนำไปทำ พันธุ์ปลูกในปีต่อไปนะครับไม่เหมือนกับข้าวที่ใช้รถเกี่ยว นะครับไม่เหมือนกับข้าวที่ใช้รถเกี่ยว หรือข้าวที่เรานวดเองนะครับแบบนั้นเนี่ยจะมีเม็ดข้าวรีบเยอะ ส่วนใช้รถสีเนี่ย จะมี แต่เม็ดที่มีน้ำหนักทั้งนั้นนะครับหลังจากขึ้นเครื่องสีนะครับ ส่วนเม็ดข้าวที่มันรีบๆก็ปลิวไปกับรถสีหมด เนี่ยไปกับฟางข้าวหมดนะครับ สำหรับข้าวที่แบกมานะครับ ที่หาบกันมาก็ นำมารวมที่ลานนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ยังเก็บกู้ไม่หมดนะครับประมาณ ยังไม่ถึงครึ่งนะครับ เพิ่งเก็บกู้ปีนี้ได้ข้าวเยอะมาก ที่นาเนี่ยเป็นที่ร่องน้ำครับ ข้าวจะงามมากนะครับ โอ้โห เหนื่อยหอบครับ เพิ่งขึ้นมาถึงเมื่อกี้ หามมาเท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ขนาด เอามาแค่16นะครับ เมื่อกี้ลุงผมเอาขึ้นมา20เลย <laughs> โอ้โห เหนื่อยมาก ก็ไกลพอสมควรนะครับ 60-70 เมตรได้มั้ง หามาครับ ครับในที่สุดก็เสร็จไป ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับยังเหลืออีกประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ที่กำลังมัดอยู่ด้านบนนะครับ ในช่วงที่ทำนานะครับข้าวของผมที่จะเปลี่ยนสายพันธุ์เนี่ยจะเปลี่ยนพันธุ์ข้าวเนี่ย ตอนนี้ผมเห็นละนะครับข้าวที่จะเอาไปปลูก ในปีต่อไปนะครับ เนี่ยเม็ดข้าวเนี่ยเต็มมากแล้วก็ใสมากนะครับ การเลือกข้าวปลูกเนี่ย สำคัญก็คือการดูเม็ดข้าวนะครับ ถ้าต้องการข้าวพันธุ์ดีนำไปปลูกเนี่ยเม็ดข้าวเนี่ยต้อง สีแบบนี้นะครับเหลืองแล้วก็อมแดงบ้างนะครับถ้าเป็นกข6นะครับ เหลืองอมแดงบ้างนะครับไม่มีลายจุดนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าข้าวที่จะนำไปปลูกได้ดีนะครับแล้วก็เป็นพันธุ์ข้าวที่ดีนะครับ แบบนี้นะครับผมก็จะเอา จากที่นี่แหละครับไปเป็นข้าวปลูกในปีต่อไปนะครับ เนี่ยเพราะว่า ตัวเดิมเนี่ยที่ปลูกอยู่ตอนนี้ก็ปลูกมาหลายปีแล้วจะเปลี่ยนแล้วนะครับ ข้าวมาเริ่มเม็ดไม่สวยเม็ดไม่งามนะครับ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนแล้ว จะใช้ข้าวจากที่นี่นะครับ เพราะว่า ข้าวที่นี่ จะใช้รถสีนะครับ จะใช้รถสีข้าว มันจะทำให้เม็ดข้าวที่ได้มาเนี่ยจะมีน้ำหนัก ทุกเม็ดนะครับจะไม่มี ข้าวลีบข้าวเบา นะครับเวลาไปปลูกเนี่ย ต้นกล้าก็จะแข็งแรงนะครับถ้าเป็นข้าวจาก ใช้รถเกี่ยวเนี่ยที่เราใช้รถเกี่ยวเนี่ยมันจะมีทั้งข้าวลีบแล้วก็ข้าวที่มันไม่เต็มนะครับ ปะปนกันไปนะครับเวลาเรานำไปปลูกเนี่ยมันก็จะ ไม่ ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ คนที่มัดก็มัดไปนะครับตอนนี้คนที่เก็บกู้ก็เก็บกู้ไป ก็กำลังทยอยมัดนะครับ ดูวิธีการมัดข้าวกันครับ <coughs> กว่าจะได้มัดข้าวแต่ละมัดนะครับ เนี่ย เรียบร้อยไปหนึ่งมัดครับ บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศช่วงนี้นะครับหลายๆพื้นที่ก็คงจะเริ่มทยอยเสร็จแล้วนะครับ เก็บกู้แล้วก็ทำการ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับในช่วงนี้นะครับหลายๆพื้นที่นะครับ ก็โอเคครับ บรรยากาศที่นำมาฝากในวันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับส่วนเรื่องการ สรุปผลผลิตในปีนี้นะครับเดี๋ยวทำให้ดูในคลิปหลังนะครับหลังจากว่างก่อนนะครับว่างจากช่วงนี้ก่อนจะทำคลิปสรุปให้ดู โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ